ที่พรรณนาคุณของพระพุทธเจ้า ที่สวดก็ดีบรรยาย ก็เป็นการระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ทีนี้จิตเราสงบดีแล้วก็แผ่เมตตา การแผ่เมตตานั้นมีอานิสงส์มาก หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขหลับไปไม่ฝันร้าย ปราศจากภยันตรายทั้งหลายทั้งปวง แล้วก็เราก็มีหน้าตาผ่องใส ธรรมดาจิตใจของคนที่มีโมโหมากๆนั้น ไม่มีหน้าตาเบิกบาน ต้องน่ากลัวใครเห็นก็ไม่ชอบใจแต่ว่าคนมีเมตตานั้นจิตหน้าตา โอ้ใครเห็นเป็นที่รักที่ชอบใจแก่มนุษย์ทั้งหลาย และมีเทวดารักษาตลอดเวลา ทำการกิริยาหมายถึงว่าใกล้ตายหรือตายมีสติตายไม่หลงตาย นี่เวลาทำสมาธิจิตก็สงบปุ๊บเร็ว อานิสงส์มาก หรือว่ายังไม่ได้พ้นทุกข์ยังต้องปฏิบัติบำเพ็ญไปสู่พรหมโลกได้อาศัยนี่แหละแบบเมตตา เพราะฉะนั้นถ้าเราเจริญเมตตาทุกวันทุกวัน โอ้ไปที่ไหน เป็นสุข ไม่ต้องไปมีอะไร มาประดับมากๆก็ดูงามตลอดเวลา เพราะว่าให้ความเมตตาของเรานั่นแหละแผ่เมตตานั่นแหละ เพราะนั้นจำเป็น ต้องแผ่เมตตา เมื่อแผ่เมตตาให้แก่ตนก็แผ่ไป ทั่วไปสารพัดแล้วทีนี้ ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ สัพเพสัตตาอเวลาโหนตุสัพเพสัตตานิกาโหนตุสัพเพสัตตา สุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพสัตตา เราก็แผ่ไปอย่างนี้นะคำว่าสัพเพสัตตาก็สัตว์ทั้งหลายเนี่ย สัตว์ทั้งหลาย สัพพะนี่แปลว่าทั้งหลายทั้งปวงสัตตาแปลว่าสัตว์สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ไม่มีการผูกเวรไม่จองกรรมจองเวรไม่มีอาฆาตพยาบาทกัน ทำใจสบายสบาย ถ้าทำอย่างนี้ได้ทุกวันทุกวัน จิต เป็นสมาธิตลอดเวลา คนที่มาภาวนาก็คือนี่นะมาฝึกหัด แก้จิตแก้ใจแก้จริตแก้นิสัย ธรรมดาใจคนนั้น มันมีแต่เรื่อง ที่จะทำให้ทุกข์ใจแต่ภาวนาไปภาวนาไป เมื่อใจมันสงบลงไปแล้วเนี่ย เป็นสุขอย่างยิ่งเลยทีนี้จะรู้แล้วว่าอ๋อการบำเพ็ญภาวนา ไม่ใช่ มี คนที่บางคนถามว่าทำไมต้องภาวนา ทำไมต้องมาไหว้พระทำไมต้องนั่น ก็ต้องอยากถามเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมต้อง พวกเราต้อง ดื่มน้ำทำไมต้องทานอาหาร ร่างกายเราอยู่ได้ก็เพราะมีธาตุทั้งภายนอกธาตุดินก็ต้องอาศัยดินธาตุน้ำอาศัยน้ำ มันก็มีลมหายใจเข้าหายใจออกอยู่อย่างนี้แหละ ก็มี ธาตุขันธ์เราเป็นมีดินมีน้ำมีลมไฟก็ต้องอาศัย ทีนี้ใจ ถ้าขาดที่พึ่งทางจิตทางใจ ใจมันเป็นทุกข์เลยนะ เหี่ยวแห้ง มันทุกข์จิตทุกข์ใจจนจิตจนใจหนักจิตหนักใจกลุ้มอกกลุ้มใจอย่างเงี้ย ถ้าเรามาภาวนาเนี่ยมีปัญญาแล้วเนี่ยมีสติดีมีปัญญาดี สิ่งอะไรที่มากระทบทางหูก็ดีสัมผัสทางตาก็ดีทางอะไรที่เราได้สัมผัสเราก็รู้เท่ารู้ทัน อะไรทุกอย่างมัน ที่มันมาทำให้เราดีใจเสียใจเราก็แก้ได้ ก็คือมีปัญญาแล้ว อาหารทางจิตทางใจต้องให้มี พอเรามีอาหารภายทางธาตุทางขันธ์เราก็ต้องมีมโนสัญเจตนาอาหารอาหารทางจิต ชีวิตเรามันมี ความสำคัญอยู่เรื่องจิตเรื่องใจนี่นะเพราะฉะนั้นต้องจำเป็น ต้องฝึกหัดขัดเกลาเอาชนะไม่ให้มันเป็นคนโลภไม่ให้มันโลภมากก็พยายามแก้ จริตนิสัยให้เป็นคน ที่เรียกว่าเห็น ประโยชน์ส่วนรวมช่วยเฉลี่ยแบ่งปันจาคะบริจาคให้ทาน แบ่งไปไม่ได้คิดว่าจะเอาไปไม่เป็นของของเราเอาให้มากๆเอา โดยความ ไม่ซื่อสัตย์ก็เอาโกงเอา สารพัดอย่างอย่างนั้นบางที่พวกที่ไม่มี ศีลธรรม ก็ทำกรรมแบบหนักๆทั้งทำบาปทำกรรมก็ไม่ได้คิดกลัว ทำชั่วอยู่ตลอด แต่เนี่ยสำหรับคนที่ไม่เคยฝึกหัดขัดเกลาไม่มีสติปัญญาจะต้องทำความชั่วตลอดเวลา พอมาฝึกจิตฝึกใจรู้แล้วล่ะแต่นี่ว่านี่เป็นบาปนี่เป็นบุญนี่เป็นคุณเป็นโทษประโยชน์เป็นไม่ใช่ประโยชน์ รู้จักประโยชน์ตนประโยชน์ท่านละทีนี้ มันก็เบาบางละเรื่องโลภจัดๆโลภมากอยากได้มากๆทะเยอทะยานอยากมากๆก็เบาไปใจสบายเลยทีนี้ เห็นโทษเห็นคุณเห็นบุญเห็นบาปแล้ว เพราะอะไรเพราะว่ามาทำจิตทำใจให้สงบเยือกเย็นเป็นสมาธิ อานิสงส์มาก เมื่อเป็นสมาธิ ก็เกิดปัญญาสมาธิมยปัญญาทำให้เกิดปัญญาจิตตมยปัญญาสุตตมยปัญญาการฟังก็เกิดปัญญา ให้มาได้ยินได้ฟังนำไปปฏิบัติใคร่ครวญพิจารณาก็เกิดปัญญา เพราะฉะนั้นอาหารทางด้านจิตด้านใจเนี่ย มันจำเป็นมากขาดไม่ได้ ถ้าคนขาดอาหารทางจิตทางใจเล่าร้อนเป็นไปไปมันไปเรียกว่าไม่รู้สึกเนื้อสึกตัวไปคิดไปก็สำคัญมันหมายว่าตัวเองดีตัวเองถูกสำคัญตัวเองว่าดีไปหมดแล้วล่ะ ทิฏฐิมานะถือก็ถือตนถือตัวโกรธก็โกรธหนักๆโลภมากๆหลงมากๆไปละ มันเป็นอย่างนั้นสำหรับคนที่ไม่เคยฝึกหัดขัดเกลาเอาชนะกิเลส จำเป็นต้องมาฝึกหัดมาแก้ได้ ให้มันแก้ได้แก้ใจเนี่ยจะมาแก้กายมันอย่างที่ว่าเราได้รูปร่างหน้าตาอย่างนี้จะมาแก้ให้มันเป็นอย่างอื่นไปแบบ อย่างเตี้ยแล้วก็ให้มันสูงอะไรเงี้ยมันไม่ได้หรอกอย่างคนสูงให้มันต่ำลงมาไม่ได้ มันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติธาตุขันธ์มันก็ต้องแปรปรวนไปอยู่เรียกว่า แกอยู่อย่างนี้แหละเจ็บอยู่อย่างนี้แหละเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็แตกก็ตายไปอย่างเงี้ยแล้วห้ามไม่ให้มันเจ็บก็ไม่ได้ห้ามไม่ให้มันแก่ก็ไม่ได้ ห้ามไม่ให้มันตายก็ไม่มีใครห้ามได้ทีนี้จิตนี่แหละที่มัน ไม่เคยตายมันต้องไปอีกแล้ว เสวยภพเสวยชาติเสวยวิบากกรรมต่อไป เรียกว่าไปตามยถากรรมอย่างนี้หรือว่าไปตามกรรมนะ กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมแล้วทีนี้ เราก็ทำอะไรไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะทำดีหรือทำชั่ว และจิตตัวนี้นะมันจะได้ไปแล้วทีนี้เสวยวิบากกรรม คนทำแต่ว่าธาตุอันนี้ร่างกายอันนี้ ที่เราอยู่กันอยู่ในนี้อาศัยพึ่งพามันอยู่นี้เผาทิ้งหรือไปฝังทิ้งนะ เป็นดิน ลงไปเป็นดินเป็นลมเป็นน้ำเป็นไฟเป็นไฟอย่างนี้แหละ เรียกว่าไปตามธรรมชาติเดิม แต่ว่าที่ เราต้องขวนขวายให้มากๆเดี๋ยวนี้ก็คือว่าสั่งสมบุญสุโขบุญญสะอุจเจโย พยายามสั่งสมบุญจะได้นำมาซึ่งความสุข สุขที่แท้จริง ถ้าสั่งสมบุญที่บุญที่ดีที่สุด ที่มนุษย์เราต้องทำให้มากทำให้มากเจริญให้มากก็คือ การบำเพ็ญภาวนา ภาวนาก็คือเรามาตั้งสติระลึกรู้ตัวระลึกรู้ตัวเนี่ยนะ สติให้มีสติทุกขณะอริยบทการเดินการนั่งการ นอนอะไรทุกอย่างกำหนดจิตกำหนดใจรู้อยู่อย่างนั้นอย่าไปคิดว่า เราเนี่ยทำไม ทำอะไรทุกอย่างก็ไม่ได้เกิดไม่ได้มีได้รู้ได้เห็นอะไร จริงๆแล้วเห็นทุกคน ทุกท่านที่มาเห็นแล้วทีนี้ก็เห็นมันเจ็บมันปวดมันแก่มันเป็นนั่นเป็นนี่นั่นเห็นทั้งนั้นนะนั่นแหละสัจธรรมแท้ละของแท้ละ ที่เราเห็นกันเป็นสัจธรรม เป็นสิ่งที่เราหนีไม่พ้นเราต้องดูอยู่อย่างนี้แหละเห็นอย่างนี้แหละ ทุกข์มันเกิดให้เห็นแล้วแต่เราไม่เคยชอบ ความจริง ไม่อยากให้พบมันอย่างนี้ แล้วไม่พบทุกข์ มันจะไปพบความสุขได้ไงมันต้องผ่านได้เอาละเรานั่งกำหนดจิตกำหนดใจดูว่า นี่ธาตุ นั่นก็ เป็นนาม เรียกว่าจิตเนี่ยนามจิตใจเป็นนาม รูปคือร่างกาย รูปร่างธาตุขันธ์นั่นเองแต่จิตมายึดเอาเป็นบ้านเป็นเรือนเป็นที่อยู่ที่อาศัย ใจมาครอง รูปธาตุอันนี้แล้วก็มายึดมาสำคัญมั่นหมายมาอุปทานยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นตนเป็นตัวเป็นเขาเป็นเราขึ้นมา แล้วทำอะไรก็ไม่ได้แล้ว พูดอะไรก็ นอกมาจะว่าแต่เขาดูถูกลบหลู่ไป ธรรมดาใจ ถ้าเรารู้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ ตัวตนแล้ว เป็นผ้า เป็นสิ่งที่อาศัยชั่วครู่ชั่วคราว จะเป็นยังไงสมมุติยังไงเราก็ไม่ได้ไปยึดไปติดละ สมมุติขึ้นมาว่าเป็นนั่นเป็นนี่ชื่อนั่นชื่อนี่ชื่ออะไร ก็เป็นเรื่องที่เราสมมุติทั้งนั้น สมมุติกันขึ้นมา สมมุติเป็น มี ยศอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็นี่ก็ตั้งสมมุติกันขึ้นอีกละ สมมุติให้เป็น นายพลนายพันอะไรก็แล้วแต่ก็สมมุติกันอีกเหมือนกัน คนก็เลยไปติดว่านี่ฉันเป็นนั่นเป็นนี่อีก ก็มีแต่เรื่องยึดเอาถือเอาไปสำคัญมั่นหมายไป ก็เลยมาเป็นทุกข์ ถ้าเวลาเสื่อมลาภเสื่อมยศเสื่อม สุขเสื่อมทุกข์มันก็เป็นทุกข์แล้วถ้ามันสุขไม่นั่นกับเรามันเสื่อมลาภก็ทุกข์ เพราะฉะนั้นการเป็นอยู่ของมนุษย์เรานั้น จำเป็น ต้องให้มีสติปัญญา ทำยังไงจะให้เกิดมีสติปัญญา เราก็ต้องมารักษาศีล อย่างเริ่มต้นรักษาศีลละ รักษาศีล ที่เรามาทำกันนี้ก็เรียกว่ามา ตั้งใจรักษากายรักษาวาจา มาทีนี้ก็มารักษาจิตรักษาใจให้สงบ ให้เป็นสมาธิ มีศีลแล้วก็ต้องมีสมาธิ เมื่อมีสมาธิก็จะเกิดปัญญา จะได้รอบรู้ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันไม่เที่ยงมันเกิดมันดับมันแก่มันชรา แปรปรวนไปอยู่เป็นธรรมชาติบังคับไม่ได้คือธาตุคือขันธ์ของเรา ต้องแยกออกไป นี่เราแยกกันดูไม่ได้เป็นว่าเป็น ก้อนนี้เป็นของของเราตัวเราตัวเขาอยู่อย่างนี้ก็ไม่มีวันจะทำให้จิตใจได้เกิด ความเย็นจิตเย็นใจมีแต่ร้อนอยู่อย่างนั้นนะ ที่เราร้อนกันอยู่นี่เพราะทิฏฐิ สำคัญมั่นหมายอันนี้ จะพูดอะไรก็ไม่ได้จะพูดอะไรก็เอาละ ถือโทษโกรธกันแล้วหรือบางทีก็เพ่งโทษโกรธกันละ ว่ากันอย่างนั้นว่ากันอย่างนี้ ทำลายกันตลอด แต่ถ้าผู้มีศีลธรรมแล้ว จะไม่เป็นอย่างนั้น จิตไม่มีการถือ โทษโกรธกัน ถือว่า คนนี้ไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีถึงการติเตียนนินทาด่ากันหายไปละจากวาจาก็ไม่มีความชั่วหยาบละ การพูดปดพูดส่อเสียดพูดคำหยาบเพ้อเจ้อเลวไหล อะไรที่มันเคยเป็นไม่มีนะทีนี้ถ้าพูดถึงว่าเรา ตั้งใจปฏิบัติ ให้มีศีลยิ่งสมาธิยิ่งปัญญายิ่งจะเป็นอย่างนั้น แต่เริ่มต้นนะยากหน่อย แต่ถ้าทำไปทำไป เห็นอานิสงส์อย่าง ที่เราเห็นแล้วเนี่ยได้ชัดเจนแล้วได้ด้วยตนเองแล้วเรียกว่าปัจจตังเวทิตภูวินยูหิ วินยูชนได้รู้ด้วยตนเองเห็นด้วยตนเองแล้วเนี่ย ไม่มีสงสัยเลยทีนี้เรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องคุณเรื่องโทษประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน มีแต่มุ่ง จะออกจากทุกข์อย่างเดียว พอเห็นโทษอะไรทีนี้โทษภายในวัฏฏะการเกิดการแก่การเจ็บการตายเนี่ย การหมุนเวียนเวียนว่ายตายแล้วตายอีกตายแล้วตายเล่านะ คือมันตายอยู่อย่างนี้นะไม่รู้กี่กับกี่กันกี่หมื่นกี่ภพกี่ชาติแต่ถ้าหากว่าเราได้มา เป็นมนุษย์พระพุทธศาสนา ได้เป็นโชคเป็นลาภอันประเสริฐจริงๆนะ แต่ว่าถ้าหากไปเป็นสัตว์เดรัจฉานล่ะโอ้หมดโอกาส มีแต่ทุกข์ทรมานแสนสาหัสล่ะ ยังไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานหรือว่าเป็นตกเป็นนรกหมกไหมในอเวจีมหานรกอย่างเงี้ย พวกที่มีแต่ทุกข์อย่างเดียว อันนี้เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเราได้สมบัติที่สมบูรณ์ดีเนี่ยเป็นมนุษย์สมบัติแล้ว ร่างกายสมบูรณ์ทุกอย่าง อาการ32ครบบริบูรณ์ จิตเราก็ไม่เป็นบ้าใบเสียจริตผิดมนุษย์แม่สมบูรณ์บริบูรณ์ สำหรับจะปฏิบัติธรรมก็ได้ เอาได้เต็มที่บำเพ็ญบารมีได้ ไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องแล้วไม่ต้องไปหาเพิ่มหาเติมที่ไหนอยู่ในกายในใจของเรามีสมบูรณ์อยู่แล้ว เรียกว่าสติก็ดี ที่ว่าดีเพราะว่า พอประคับประคองตนเองให้รู้จักสิ่งที่ดีที่ชั่วพอแนะนำความสอนกันได้ เป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิแล้วเชื่อว่า ทำกรรม ดีก็ได้ดี ทำกรรมชั่วก็ชั่วจริงๆเห็นอานิสงส์เห็นในปัจจุบัน เห็นชัดเลยเรื่องกรรมเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมแล้วเชื่อว่านี่แหละเป็นสัมมาทิฏฐิแล้ว ไม่ใช่ว่าเป็นได้ง่ายๆเพราะว่าส่วนมากจะเห็นผิดทางนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิทางนั้น บอกว่าบาปไม่มีบุญไม่มีบ้าง ตายแล้วสูญบ้างอย่างนี้เป็นมิจฉาทั้งนั้น ไม่มีศูนย์ ยังไงก็ต้องได้เวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้แหละ พบแล้วพบเล่าเดี๋ยวก็เป็น ได้ดีเดี๋ยวก็ตกยากเหมือนกับเป็นอยู่ในปัจจุบันขนาดยังไม่ตายเนี่ยก็ยังหมุนเวียนเปลี่ยนไปเป็น เดี๋ยวก็ร่ำรวยมาเดี๋ยวก็ยากจนเดี๋ยวก็หมดเนื้อหมดตัวเดี๋ยวก็ ดีเดี๋ยวก็ไม่ดีอยู่อย่างนี้เรียกว่าเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง นี่เรียกว่าความทุกข์ของมนุษย์ที่เป็นกันอยู่เดี๋ยวนี้ และเหตุเกิดทุกข์มาจากอะไรเนี่ย กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา กาม กิเลสกามเนี่ย มันทะเยอทะยานอยากจิตเนี่ยทะเยอทะยานอยากมากๆในกามยินดีในกามพอใจในกาม แสวงหากาม เท่าไหร่ไม่พอทะเยอทะยานอยากมากๆไม่มีพอวัตถุกามก็จะทะเยอทะยานมากๆอยากไม่มีสิ้นสุดนั่นแหละ ที่มนุษย์เป็นเหตุทุกข์เพราะว่ามันสาเหตุก่อแต่เรื่องทุกข์ สาเหตุเกิดทุกข์นะ เพราะฉะนั้น ขอให้ทุกท่านตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติความบำเพ็ญไป อย่าไปคิดว่า เราเนี่ยแก่แล้วทำอะไรไม่ได้ ได้ไม่ได้หนักอะไรตั้งใจระลึกพุทโธ พุทโธพุทโธพุทโธอยู่แค่นั้น ก็เป็นจิตสงบได้ แต่ถ้า จริตของเราบางทีบางท่านเราก็อาศัยอานาปานสติก็ได้กำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกรู้ลึกรู้ รู้ลมเข้าสั้นก็รู้ยาวก็รู้ กำหนดรู้อยู่ตรงปลายจมูกก็ได้แล้วแต่ความสะดวกสบาย หรือบางท่านก็ได้จากกำหนดลมหายใจ แต่บางท่านก็พิจารณาตรวจตราเรื่องศีลศีลบริสุทธิ์หรือไม่ตรวจไปตรวจไปเรื่องศีล ศีลของเรา บริสุทธิ์ไหมตรวจดูไปไปแบบนี้จิตก็สงบได้ หรือบางครั้งบางคราวเราก็แผ่เมตตาก็ได้ความสงบ เรียกว่าแล้วแต่จริตเพราะบางท่านบางคนก็เป็นจริตโทสะจริตนี่ต้องแผ่เมตตามากๆแก้กัน แต่บางท่านบางคนต้องพิจารณาอสุภกรรมฐาน หมายถึงว่าดูความไม่สวยไม่งามเพราะเป็นคนนี้พวกนี้เป็นราคะจริตชอบสวยชอบงามต้องเอาของไม่สวยไม่งามมาแก้ แก้จนเห็นมันชัดเจนเลยว่าโอ้ยนี่ตัวเรานี่ไม่มีอะไร ปฏิกูลทั้งนั้นเลยปฏิกูลโสโครกเต็มด้วยโรคสารพัดโรค โรคนั่นโรคนี่โรคภายนอกโรคภายในโรคตับโรคไตโรคกระเพาะลำไส้สารพัดมันโรคทั้งนั้นก้อนโรคกองโรคกองอาพาธ ไม่มีใครสามารถไปเอามันออกไปได้ มีแต่เราเห็นเนี่ยมันโอ้ตายแล้วเรามาหลงยึดเอาก็เป็นทุกข์กับมัน ถ้าเราทิ้งมันไปซะมันก็ไม่ต้องทุกข์ มันก็ต้องเป็นอยู่อย่างนี้อยู่แล้ว เราจะไป ไม่อยากให้มันเป็นมันก็ต้องเป็น แต่เราไม่อยากให้มันเป็นมากก็แล้วมันก็ทุกข์สาเหตุมันก็เป็นอย่างนี้แล้วบางทีเรารักษา ไอ้คนที่รักษาก็อยากให้หายอยากให้หายอยากให้ดียิ่งอยากก็ยิ่งนั่นแหละนั่นแหละก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์เหมือนกัน สาเหตุเกิดทุกข์เป็นอย่างนี้ เป็นวิภวะตัณหาภวะตัณหาอะไร มันเป็นอยู่อย่างนี้ ความทุกข์เหตุเกิดทุกข์ แล้วจะดับที่ไหนเนี่ยก็ดับที่ตรงนี้เหตุมาเลยนะก็ต้องไม่ทะเยอทะยานไม่มักมากไม่อยากเอาอะไรมาแก้สันตุฏฐีปรมังทนัง การมักน้อยยินดีมักน้อยสันโดษพอใจตามมีตามอะไรที่มันเกิดมันมีเท่าไหร่ก็ยินดีพอใจเท่านั้นก็เรียกว่ามักน้อยละพอใจเท่านี้นะ อยู่ไปแบบนี้มันจะเป็นยังไงก็ปฏิบัติไปไม่ต้องคิดว่าต้องให้ได้ดังใจได้อย่างนี้ต้องเอาอย่างนี้ ต้องให้มันเห็นอย่างนี้เมื่อไม่เห็นแล้วมันจะเป็นทุกข์หนักเข้ามา เพราะไอ้ความทะยากทะเยอทะยานอยากความอยากเนี่ย เหตุเกิดทุกข์ เพราะฉะนั้นแก้ตัวเหตุนี่นะ ลองเพียรพยายามทำความเพียรให้มากๆเดินจงกรมนั่งกำหนดจิตกำหนดใจระลึกพุทโธพุทโธไป จิต จะได้ไม่ยึดมายึด ตัวธาตุตัวขันธ์ตัวเนี้ยสำคัญมั่นหมาย ตัวเราตัวเขาเนี่ย ตัวทุกข์ทางจิตทางใจก็จะสงบหายไป เราทุกท่านทั้งหลายเนี่ยที่มาแก้กันเนี่ย แก้ อาศัยแก้ด้วยกำลังพลังแห่งคุณของพระพุทธเจ้ามาแก้ใจ เอาอย่างอื่นมาแก้ไม่ได้หรอกพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาแก้ใจ แก้ทิฏฐิแก้มานะแก้ความโลภแก้ความโกรธความหลง ความยึดความมั่นถือตนถือตัวทิฏฐิมานะเหล่านี้ แก้ความมัวเมาความโลภที่มันมากมากอยากอยู่ไม่มีคำว่าเพียงพอไม่มี เคยได้ยินนะ มามีแต่ขอมากๆได้มากๆ จะเอามากๆเท่านั้น เพราะฉะนั้นไอ้ที่เราต้องแก้ได้โดยอาศัยนี่นะ คุณของพระพุทธเจ้า มาเป็นสรณะทางจิตทางใจ เอาพระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าให้อยู่ในจิตในใจ พระอริยสงฆ์เจ้าเท่านั้นให้มีอยู่ในจิตในใจ ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอะไรทีนี้เอาละจิตตั้ง แน่วแน่อยู่งั้น เรียกว่าอยู่เอกคตารมณ์อารมณ์มันเดียว อันนี้เป็นพลังที่จะแก้ จริตนิสัยที่เคยเป็น คนโกรธมากก็จะได้เบาลงไป โดยเป็นพลัง สมาธิ คนโกรธมากๆคนที่ มีราคะจริตแบบหลงรักหลงใคร่ยินดีพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสก็ แก้ได้ โดยเนี่ยให้พิจารณาอาสุภกรรมฐานให้ความไม่สวยไม่งามพิจารณาธาตุนาขันธ์ พวกวิตกจริตพวกคิดมากไม่มีวันหยุดวัน นั่นมีแต่ฟุ้งปรุงแต่งฟุ้งซ่านทั้งวันทั้งคืนบางทีไม่หลับไม่นอนทั้งคืนโอ้ปรุงนั่นปรุงนี่ปรุงไปจน วิตกเรื่องนั้นวิตกเรื่องนี้ไม่ได้ยินอะไรมาก็คิดไปอยู่กัน แก้ได้อาศัยว่าบริกรรมตั้งใจระลึกพุทโธพุทโธ ระงับดับไปพวกนี้ได้ พวกนิวรธรรมที่มันครอบงำหนักๆเรียกว่า จน ยกจิตยกใจไม่ได้มันกางกั้นไว้จะฟังเทศน์นี่ก็ไม่อยากฟัง นั่งภาวนาก็ไม่อยากนั่ง จะเดินจงกรมก็ไม่อยากเดิน พวกนี้มันครอบงำทำลายหรือจะทำความดีไม่เอาแต่ จะไปตามมันโอ้เร็วปุ๊บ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 ทันที มุ่งไปทางโน้นไปทางนี้ มันแสวงหาอย่างนั้นเรียกว่าเป็นทางที่ชั่วคิดตามกิเลสเป็นคิดชั่วคิดลามกจากโน้นจากนี้ แต่ที่จะให้ขัดเกลา ยกจิตยกใจเอาจิตออกให้จิตมันออกจากกามนั้น มีความเพียรภาคเพียรพยายามไม่ท้อแท้ไม่ถอยนั้นเรียกว่าเป็นผู้ประเสริฐ เป็นผู้มีสติปัญญา ไม่ให้เราตกไปในทางที่ชั่ว นี่แหละเป็นธรรมเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะว่าเพราะทุกท่านที่มาปฏิบัติธรรมก็อยากจะมา ไม่ทำบาปไม่ทำกรรมชั่วไม่ทำบาปทั้งหลายทั้งปวงเพียรพยายาม ยังกุศลให้ถึงพร้อมทุกอย่าง ที่เป็นกุศลเนี่ยเกิดจากทางกายนั่นก็กุศล กาย ที่เรารักษากายดีๆไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พูดผิดในกาม กายก็เป็นกุศล วาจา ไม่พูดปดไม่พูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อเลวไหล ไม่ทำสิ่งที่ผิดจากคำพูดผิดทำผิดวินัยก็เรียกว่าเป็นวาจาเป็นกุศล จิตใจของเราตั้งใจ ระลึกนึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสมาธิฐิเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมไม่กระทำไม่พยาบาทจองเวรไม่คิดเบียดเบียน ไม่ว่าร้ายกล่าวร้ายมันก็เป็นธรรมที่เป็นกุศลขึ้นมาทำจิตทำใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ใจของเราเป็นสมาธิ ใจมีปัญญา รอบรู้อยู่ตลอดเวลานี่คือไม่เที่ยงไม่จีรังยั่งยืน ธาตุก็แปรปรวนไปอยู่งี้แหละไม่มีหรอกที่ว่าตระกูลสูงจะไม่ตายแก่เหมือนกันเจ็บเหมือนกันตายเหมือนกัน คนยากจนอะไรทุกคนมันก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายไม่ต่างกันเลย ธาตุ ต้องแปรปรวนไปชีวิตสัตว์ก็เช่นเดียวกับพวกเราสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาดูในร่วมโลกกันด้วยกันเนี่ย ไม่ว่าแต่สัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกสัตว์น้ำสัตว์บกมันก็อยู่ใน ไตรลักษณ์เช่นเดียวกันหมายถึงว่าต้องเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาคือเป็นทุกข์อย่างเดียวกันไม่ต่างกัน แต่ว่าสัตว์นั้นเป็นไปแบบ ไม่มี สิ่งที่จะ ยับยั้ง ให้รู้ดีรู้ชั่วได้เขาก็ทำตามสัญชาตญาณธรรมชาติของเขาทำยังไงไปยังไงของเขาไป แต่ว่ามนุษย์เหล่านั้น ก็ต้องมีคุณธรรมมีศีลธรรมรู้จักบาปรู้จักกรรม ยกเว้นกรรมไม่กระทำล่วงเกินเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติให้มีศีล เพราะจะให้มนุษย์เราใจเลิศกว่ามันพวกสัตว์เดรัจฉานให้รู้จักรักษาศีลให้มีเจริญเมตตาภาวนา จะได้รู้อะไรที่ยังไม่เคยรู้เห็นสิ่งนี้ไม่เคยเห็น หมายถึงว่าจิตนั้นจะได้รับความรู้ความฉลาดองอาจกล้าหาญ ไม่กล้ากระทำบาปทำกรรมสิ่งที่เขาทำกันเราก็โอ้ เห็นแล้วก็สลดสังเวช ไม่รู้เขาทำแล้วเขาก็ต้องได้รับวิบากกรรมใน ปัจจุบันนี่แหละไม่ต้องไปรอว่าชาตินั้นชาตินี้ชาติโน้นชาตินั้นเขาจะเป็นนั่นไปนี่ ไม่ต้องไปดู ใครกระทำกรรมอันใดไว้ จะดีหรือชั่ว ได้รับผลกรรมนั้น แน่นอนเพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายจงนำไปใคร่ครวญพิจารณา เมื่อเห็นว่าจะพอประพฤติปฏิบัติ ทำตามจะได้รู้ได้เห็น ได้ดวงตาเห็นธรรมทุกท่านเทอญ